สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับบีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีจะมารีวิวรถนะคะ เป็น eco car คันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นสีที่หายากด้วยนะคะ คันข้างหน้าเรานี่เลย คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Mirage นะคะ 1.2 GLX นะคะ เป็นรถปี 2017 เกียร์ออโต้นะคะสำหรับใครนะคะที่หารถผ่อนเบาๆนะคะบีแนะนำคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวบีพาชมรอบๆตัวรถกันไปก่อนนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมไฟนะคะ ไฟคู่หน้านะคะ เป็น multi-reflector นะคะ คันนี้สภาพสีคือสวยๆเดิมๆ แถมคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะ คันนี้นะคะเป็นล้อกระทะนะคะ เป็นล้อกระทะนะคะ มีฝาครอบเรียบร้อยนะคะ เป็นล้อกระทะนะคะจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้ขอบ 14 นะ คันนี้นะคะได้ไฟเลี้ยวนะคะที่กระจกมองข้างนะคะ รถสภาพสวยๆเดิมๆกันไปเลย จุดสังเกตง่ายๆนะคะ รถของเรานะคะ ไม่มีการชนหนักมาก่อนแน่นอน ลูกค้าสังเกตง่าย ๆเลยนะคะ ที่โลโก้ตรงกระจกตรงนี้นะคะ ตัวนี้ถ้ากระจกเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้จะมีโลโก้ตัวนี้จะยังอยู่นะคะ แปลว่ารถคันนี้สภาพเดิมๆจริงๆอ่ะเดี๋ยวกล้องนะคะแพนรอบๆตัวรถกันไปเลยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นรถ eco car เครื่อง 1.2 นะคะ เป็นทรงแฮชแบ็ก5 ประตูนะคะ เป็นรถปี 2017 นะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะคะ เพราะว่าไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ สำหรับใครนะคะที่หารถผ่อนเบาๆนะคะ ผ่อนประมาณ 6,000 นะคะ บีแนะนำคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ผ่อนสบายๆเลยค่ะ แค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนต่อไปนะคะเรามาชมในส่วนของภายในตัวรถของรถคันนี้กันบ้างนะคะ ด้านในนะคะตกแต่งด้วยเบาะผ้าสีดำนะคะ ภายในตกแต่งเป็นสีดำออกแนวสปอร์ตนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้เป็น multifunction นะคะ สะดวกสบายสำหรับคนลูกค้านะคะที่ขับรถคนเดียวนะคะ กดเพิ่มเสียงลดเสียงเองได้เลย แถมคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องเสียงเป็นจอนะคะ จากโรงงานมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้เป็นจอมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวดูส่วนต่อไปเลยนะคะ ซูมกันที่เรือนไมล์ชัดๆเลยนะคะ ซูมกันที่เรือนไมล์ชัดๆเลย คันนี้นะคะ ไมล์อยู่แค่ 47,780 กิโลเมตรเท่านั้น ลูกค้าได้ไปคุ้มมากๆนะคะ เพราะว่ารถคันนี้ใช้งานมาน้อยมากๆ แถมภายในนะคะ สภาพใหม่เดิมกันเลยทีเดียวนะคะ ได้ไปถือว่าคุ้มเลย เดี๋ยวส่วนต่อไปเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่านะคะ ส่วนต่อไปนะคะเรามาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะภายในถือว่ากว้างขวางมากๆนะคะ นั่งสบายแน่นอนนะคะ แถมสภาพนะคะ ภายในคือสวยกริบเลยนะคะ เบาะยังใหม่ๆเดิมๆกันอยู่เลยสำหรับใครนะคะที่ อยากได้รถใช้สักคันนะคะ ประหยัดน้ำมันแนะนำคันนี้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นรถอีโค่คาร์ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ เรามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ด้านหลังนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางมากๆนะคะ ใส่ของได้เยอะมากจริงๆนะคะคันนี้แถมเบาะแถว2เนี่ยจริงๆแล้วสามารถพับราบลงไปได้นะคะ ใส่ของเพิ่มได้อีกนะคะสำหรับใครนะคะ ที่เน้นนะคะช้อปปิ้งซื้อของเยอะๆนะคะบีแนะนำคันนี้เลยเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยเยอะจริงๆนะคะ เดี๋ยวส่วนต่อไปนะคะ เราไปเปิดในส่วนของราคากันบ้างดีกว่า เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องของรถคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ เครื่องเดิมๆ สภาพเดิมๆ แถมภายในนะคะ สวยกริบเลยนะคะ ไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมัน แปลว่ารถคันนี้นะคะ ใช้งานมาน้อยมากเลยนะคะ แล้วก็รถสภาพเดิมๆ เดี๋ยวให้ลูกค้านะคะ ซูมกันที่หัวน็อตชัดๆเลยนะคะ ซูมกันที่หัวน็อตชัดๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ ดูกันที่ชัดๆเลยหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยถลอก แปลว่ารถคันนี้นะคะ ไม่เคยแกะชิ้นส่วนต่างๆ ไปทำสีแน่นอนนะคะ แล้วก็จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ รอยสีมาร์กนะคะ ที่มาจากโรงงานตัวนี้ยังอยู่ครบนะคะ แปลว่ารถเนี่ยในภายในตัวรถนะคะ คันนี้ไม่เคยเปลี่ยนชิ้นส่วนต่างๆ มาก่อนแน่นอนนะคะ เป็นชิ้นส่วนเดิมๆจากโรงงานกันเลยคานหน้าตัวนี้เป็นคานหน้าเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มมากนะคะ คันนี้ได้รถสวยๆ สภาพเดิมๆ ไปใช้งานกันเลยนะคะ แถมไมล์น้อยด้วยนะคะคันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้สวยมากเลยใช่ไหมคะ คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi นะคะ Mirage นะคะ 1.2 GLX นะคะ รถปี 2017 เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ 299,000 บาทสำหรับใครที่หารถผ่อน 6,000 บาทนะคะ บีแนะนำคันนี้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรหาบีได้เลยที่เบอร์ 064-7686572 นะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้เหมือนกันนะคะ โทรหาบีได้เลยนะคะ เดี๋ยวบีนะคะจะ ช่วยเคสทุกเคสนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามบีได้เลย หรือจะแอดไลน์ก็ได้นะคะ ตามลิงก์ที่บีทิ้งไว้ใต้โพสต์นะคะ กดแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้นะคะบีขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ